สบายดีเด้อพากันเดินทาง ไปเล่นแล้วพี่น้อง อับเดตเส้นทาง ไปนำทาง ทางเส้นนี้เนี่ยทางเมื่อปากซองละหาน้ำ บรรยากาศ ให้ทุ่งนา เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเลยทางนี้โอ้หน้าตัวนี้เขาก็เห็นเนาะ เขาหน้าก็สุกหมดแล้วเขาหน้าก็ได้ โพเกี่ยวหมดเลย เขาหน้างาม บ้านศรีวิไลบ้านอะไร เนาะแคมทาง นอกก็นอกแต่เดี๋ยวในบ้านชานเมืองบ้านชานเมืองก็ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่เนาะ เด่นเด้อพี่น้อง เขานางามงาม บ้านนี้ก็พากันมาหอดตักสามสิบห้า ปั๊มน้ำมัน นางมนต์เพิ่น พักผ่อนก่อนว่าสั่น ไปถ่ายอาเมซอน <laughs> กล้องใส่กัน <laughs> เออ พักรถก่อน พักรถก่อน เขาไปกินกาแฟก่อนนางมนต์เพิ่นว่า หอดรักสามสิบห้าพี่น้อง นี่เลย ร้านบนที่พักใจอย่างยังก็ ซื้อกิน เมื่อยไม่ว่านั่งรถก็เมื่อยแล้วนางมนต์เป็นคนขับ บรรยากาศข้างนอก ใครก็มานี่ผักเศร้าห่มเย็นอยู่นี่ นางไกลอีได้ก่อนจุดสิอยากไป โอ้ขามปอม หัวใหญ่เลย คัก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  เบิ่งปลา โอ้ปลาอันตัวเหลืองๆนะพี่น้องฮะ เออเขาเอิ้นปลาหยังปลาหางนกยูงบ่ ปลาโอ้ยนะปลาคอใหญ่บ่นะ
ใหญ่
ฮะ
เราจะเอาน้ำยัง
คอยวะ กินนมสดก็ได้ โอ้เขาเอิ้นปลาหยังพี่น้องอันนี้เห็นบ่เห็นบ่ฮะ สองโตผัวเมียบ่นะ ปลาเข่คือจระเข้ เออ บ่มีหัวอาหารเกลือเว้ย อันนี้อันนี้นี่นะ ปลาจระเข้อันนี้ปลาเขเนาะคือเข ปากมันหัน อันนี้เด้เด้เด้มาใกล้ๆเลย มาใกล้คนมันสิบโดดใส่บ่เนาะ ตามันจ้องใส่อยู่ โอ้ยแม่มันย่าน อย่ามันโดดใส่ นี่ค่ะ อืมมีสองตัวนี่บ่ ก็จะมีสองตัวนั่นแหละ แม่นบ่เออบ่ได้พี่อยู่ที่ก็มีเห็นแต่หาง นี่พอดีเห็นแต่หางเห็นแต่หางพี่น้องเห็นบ่หางคนนี้นี่นี่หาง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  นี่หางตัวนี้ นี่ เอ้ยปลาเดี๋ยวนี้ก็มีเนาะ คือจระเข้ นักสามสิบห้าโอ้ยผลเขาไปรีอยู่ในกล่องอันนั้นนะ จักปลาหยังเขาไปรีอยู่ในกล่องนะ เห็นหางแวบแวบ บรรยากาศ ปั๊มน้ำมันหลักสามสิบห้าเด้อพี่น้อง อืม ถ่ายให้เบิ่ง โอ้ยพี่ พี่ปลางามปลางามปลางาม มาเบิ่งปลางามมาเบิ่งปลางามโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยงามเด้งามเด้ งามเด้งามเด้อยากบายเด้ พี่น้อง สีขาวสีเหลืองสีแดง สีทอง เอ๊ะคักอะไร โอ้ยอยากบายเจ้าเด้อยากบายเจ้าเด้อีละ อยากบายเจ้าเด้อยากบายเจ้าเด้ <laughs> เอ้ยบ่ได้หัวอาหารให้กินนะจักเขาขายอยู่ใส่หัวอาหาร เสร็จมาให้กินนี่ งามอะไรคักอะไรเหรอ พี่มาเบิ่งบ่อนี่อีกว่านี่ นี่บ่อนี่เอ้ย นี่ เฮ้ยอยากได้ไปเลี้ยงเด้จะต้องใส่แบบออกซิแบบสีใดจังได้ได้เลี้ยงปลานี่นะ เออบ่มีออกซิใส่เลี้ยงเพิ่นบ่ได้เด้ ตายเด้ เอ้ยงามเลย สะอ่อนเด้ นี่ โกยน้ำก็ไหลมาใส่ผลสายออกซิผลทางในนะ ออกซิเจนต้องใส่ออกซิเจน บรรยากาศ ครับ นี่ก็บ่นั่งเล่น บ่นั่งเล่น ว่าเป็ดกระซ้ำมนเข้าไปในล่ะ เข้าไปก่อน เข้ามาอาเมซอนแล้วล่ะบ่ฮะ เออ อเมซอนโอเคโอเค อ่ะกินน้ำนำกันพี่น้องพักผ่อน เมื่อย <laughs>
อ๋อ
ไปใส่ก็ต้องมีการพักผ่อน เบิ่งหน้าแม่หมอนแดงหมดแล้วนี่ฮ้อนฮ้อนเหือ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า กินนมสด
มันฮ้อนแดดมันบ่หยังเนาะแม่เนาะแล้วก็หนทางมันบ่ดีพี่น้อง เรียนนี่โอ้
เป็นไรแซ่บบ่
แซ่บ
ตกตะล่อง
ทางก็บ่ดีเขาจะบ่แปลงทางเส้นนี้ คุ้มหลาย
อืมชาเขียว แม่แม่
อืม เขาบ่แปลงทางเส้นนี้คุ้มหลาย
อืม
แซ่บบ่ไอ้เผ็ด
แซ่บ สุดยอดเลย
แซ่บอยู่ติแม่
แซ่บ ไปประเทศดูสิ บ่เห็น
อันนี้ปิดคอเลยเพราะว่ามันร้อนแดด อืม ปิดไว้เลย แล้วก็ปิดทั้งทีแล้วก็สวมหมวกกันน็อกลงปั๊บโดด
เออขนมแบบไอ้เผ็ดกินก็มีไอ้เผ็ด
อืม
ขนมแบบมีถั่วนะ
อืม
นมถั่วดินฮะ
อืม
ฟ้าคนหลายเด้พี่น้องเพราะว่ามีอะไรพี่น้องรถกำลัง
สามสิบห้าพัน
ครับ
เข้ามาเต็มเลย
อันนี้ราคา งาขาวสามสิบห้าพัน
งาขาวงาดำ
กล้วยอบน้ำผึ้ง สามสิบพันกล้วยอบน้ำผึ้ง
นี่ฮะ
เดี๋ยวซื้อกินลงเบิ่งเนาะ
หลายคนนะ
คือเราได้ คือไปแกงไปออกแม่
บัดนี้ก็พากันมา
มีไว้มีสารแม่
ตลาดดงเด้อพี่น้อง เขาไปเบิ่งตลาดดงถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มีหยังแน่ หวายงาม ตลาดดง บรรยากาศ เพิ่งแล้วบ่ได้มาตลาดดง หมากกระบก เห็ดแดง แต่หากใหม่หากยา <laughs> บรรยากาศตลาดดงก็บ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้อง ตลาดน้อยๆ หน่อไม้ เห็ด เห็ดดินเห็ดน้ำหมาก โอ้ยแมงคาม แมงคามแมงคามโอ้มันอยู่ในต้นนี่ยังบ่แมงคามเนี่ยบ่ คือได้หลายแท้ แมงคามแมงกิโลโอ้ยเห็ดปวกนี่ยังมีอยู่เนาะ เห็ดปวกน่ะยังมีเนาะเห็ดปวกจิกเนาะ อืมเห็ดกองได้เลยนะ
สามสิบห้า
เออ
สามพันแสน
เออเออเออสามอันแสน แมงคาม บ่มีอันนั้นนะบ่มีสัตว์ป่าหมดนี้เนาะบ่มีสัตว์ป่า มะขามป้อมอันนี้
พอด
ขามป้อม
แมงคาม
อืม กบ
ปูหิน
อ่าเห็ดนี่
อบอบอบ
ลืมสังเกตเห็ดปวก
เฮ็ดปวกเขาดอ
แม่เห็ดปวก
สามอันนี่แสนหนึ่งเขาขายอันอันสามสิบห้า
เออ แม่นบ่
อันหนึ่งสามสิบห้า เออ มันยังบ่ทันได้เมื่อมันยังสิ ไปทางหน้าอยู่ยังบ่ทันได้เมื่อ อืม เออเฮ็ดเคียงนี่คักอะไรเนาะ สามสิบห้าพัน หกสิบห้าพัน
ปลาไหลพี่น้อง เหยียบพอ
ห้ามมาเลยเขาเฮ็ดเคียง
เอาหยังบอก
<laughs> แมงดักแด้ เออยังบ่กินยังบ่อยากดอกเออขัวแมงคาม
ไหมคะ
ขายได้ได้แมงคามนะ
สามพันสามจานหาสิบรวมได้ทุกอย่าง
เออ
จะเอาอันอย่างละจาน
มันแซ่บบ่เนาะ
แซ่ไปเลย
พี่สั่งอุ้ยน้อยเดียวนะมีแต่กระ
เคยเฮาก็ซื้อตัวละพัน
มีแต่ใบมะกรูด
เฮาก็ซื้อตัวละพันเอาตัวใดเฮาสิถึง
อืม ยาแหละบ่เอาดอก <laughs> มันข่อยยังเป็นไอข่อยยังกินของมันนั่น
ซื้อซอยแหน่
ป้าเห็ดงามอะไรนี่ นักไข่นกกระทา
มากยังบ่นี่ค่ะ
อืม
ทุกอย่างชาวพัน
มากยังอันนี้ค่ะแม่
องุ่น
หมากไหน
ขอกระพูจักหมายยัง
มากในบ่นี่ค่ะลูกในเขาเอิ้นนะ
นั่น เออมันสังคูก็มีเนาะหัวสังคู
ก็ได้แต่ใส่
เป็นตาแซ่บแต่เราเห็ดนะงามมาเลย
อะไรอันนี้ค่ะ
เช้า
เออจะกินอันนี้เดี๋ยวอันนี้
หัวสังคู อันนี้มายังมากอกน้ำบ่นี่
อืม
แม่น
เออมากอก
สามอย่างหาสิบคือทุกอย่างเลย เอาอย่างก็ได้
มากอกน้ำ
ม่วงได้ค่ะ
ได้เบิร์ดในห้างนี่เป็นแพ็ค
เอาขายอันอันสาวพัน อืม พี่น้อง
มาเด้อดักแด้เด้อ
ขายให้เบิ่ง ดักเด้มะขามหวานมะเขียบ อืม ขายโลในมะเขียบ
สี่สิบแม่
อืม เบิ่งเบิ่ง ซื้อมะเขียบก่อน เอาตัวมันสุกๆ จักมากโลหนึ่งนะ
ประมาณนั้นตัวน้อยก็สี่ตัวใหญ่ก็สามเอา
หื หอดบ่สี่หมาก
ยังว่าได้สามมา
ตัวนี้เอาเอาไป เบิ่งเด้อเอาโลหนึ่งเด้อ เอาตัวสุกได้บ่เอาได้ตัวบ่สุกนะ
อันนี้อันซ้ำนี้ได้บ่เดฟดีโลหนึ่ง
อ่อนๆฮะโลแล้วบ่ฮะ
ได้แม่ยาวใส่ว่าเป็นหาที่
บ่แม่นจะจับตัวแข็งใส่น้ำบ่นะ
บ่บ่มีอันนี้ชุกอันนั้นบีบใหม่ก็ได้
เบิ่งค่อยบายเบิ่งก่อน
เออ
นี่ตัวนี้แข็งอันนี้บ่สุกอันนี้
เออเอา
เบิ่งเบิ่งนี่ตัวนี้อ่อนนี่
เออ
เบิ่งเด้อ
อืมเอาโลหนึ่งก็ได้ละสี่สิบ
อืม สี่สิบพันพี่น้อง แปดสิบบาท เอาอีกบางหนึ่งเติมใส่พอดีหาสิบพัน
โดย
มะขามโลเท่าไหร่มะขาม
หามโลหนึ่งแสนสามสิบ
เออมะขามแพงเนาะ
เออ
อันนี้เขาเอิ้นหมากยังอันนี้
บักอันก็บักเกาลัด
มะกอใหญ่สำนี่ก็มีเนาะ
มีใหญ่กว่านี้อีกก็มี
เอออันก็จะไปเอาอยู่ในดงอะไรบ้านี้
เออ
อืม อ่ะได้ของหมักแล้วพี่น้องหมักเขียบ อืม ไป เมื่อบัดนี้ อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง ไปไปต่ออีกได้บาทนี้โอเคบาย